มาหารอวงบักม่วงพี่น้องมันเป็นไดมันโลนบ่มันฮ้อนนี่มันมันสิโลนบ่กะมันสิแก้ก็แก้ได้พี่น้อง อันจับมันก็จับอันโลนมันก็โลน ปกติมันนั่นแหละครับเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอันทุ่มจับก็จับ พ่อตายว่าแล้วพี่น้องอืมกับที่แก้ก็แก้หลาย มาหารอเบิ่งบักม่วงเนาะครับพี่น้องครับผมก็อ่ามื้อนี้บ่ไปใส่ดอกมื้อนี้ย่างรอเบิ่งแต่ต้นม่วงครับ มันเริ่มสิออกสีเหลืองแล้วได้บาดนี่มันสิครับ ต้นพุ่นก็เป็นตะเลาะอยู่ครับ ครับเป็นตะเลาะอยู่ดอกเนาะพี่น้องอ่าอ่าเบิ่งหน่วยเบิ่งหยังก็เป็นตะกินอยู่พุ่นหน่วยโอ้ยมันคือไก่เด้อพี่น้องฮ้อน อ่าเลาะอยู่นี่นี่นี่ เลาะ ต้นนี้แหละครับ ต้นเปิ้นเพียงไหนเป็นตะเลาะบ่ภูเขาครึ่งหนึงขวางครึ่งหนึงพุ่น กะสิย่างสุดตั้งพุ่นก็ไกลอยู่เด้ สุดป่าอ้อยทั้งพุ่นทั้งไตพุ่น อ่ากะสิย่างไปทั้งพี่กับถนนอยู่พุ่น แต่ละต้นแต่ละงานบ่คือกัน ครับความดกความหยังบ่คือกันเนาะครับ นี่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งซอยกัน อ่ะเลาะไปเลาะไปเลาะนี่เลาะนี่ไปนะ เลาะไปเลาะไป เลาะไปก็เลาะมา อืมเลาะไปก็เลาะมาอยู่พ่อปานนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ครับเลาะเลาะนี่เลาะนี่ไปนะ เลาะไปเลาะไป เลาะไปก็เลาะมา อืมเลาะไปก็เลาะมาอยู่พ่อปานนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ครับเลาะอืมต้นนี้แหละครับ ต้นเป็นเพียงไหนเป็นตะเลาะบ่เลาะอย่างเดียวมื้อนี้เลาะเอาเลาะเข้าไปในเลาะเข้าไปใน เลาะไปทางในพุ่นละ คุณ โอ้ ลองมันพี่น้องเอ้ยลองมัน งามบ่พี่น้องงามงามบ่งามบ่งามขนาดนี้ เหลียงหุยหุยมันเริ่มสีเหลียงอะไรพี่น้อง ว่ามันเหลียงแดดได้เหลียงอ่ะเหลืองอ่ะ อ่ะพี่น้อย ครับ ไป กะ เห็นแต่ภูเขาเครื่องนึงอยู่แล้วพี่น้อง มาหารอวงบักม่วงพี่น้องมันเป็นไดมันโลนบ่มันฮ้อนนี่มันมันสิโลนบ่กะมันสิแก้ก็แก้ได้พี่น้องโอ้ยมันคือไก่เด้อพี่น้อง ฮ้อน เออรออยู่นี่นี่นี่ รอแก้ได้พี่น้องเอ้ยบาดนี้เฮ็ดจังไดบาดนี้สิจ้างคนมาฮ้อนละบาดเดียวอ่าหารอหารอหารอ เลาะไปก็เลาะน้ำตะโจจะจับมัน กากซากอยู่นะพี่น้องกากซากอยู่โอ้ยครับผมมึงดู ต้นน้อยๆเด้เนี่ยพี่น้อง ต้นน้อยๆครับ ครับ แล้วย่างเข้าไปเลาะไปเลาะไปนะครับ เลาะไปเลาะไปเด้อพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ท่าน อันน้อยใหญ่ก็มีอันน้อยน้อยมันก็เริ่มครับครับเลาะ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  อันนี้คือการไล่ ไล่การเลาะ คือไล่การเลาะนะครับ เลาะไปทางไหนบ่พุ่น โอ้ย ตามอายุงานนั่นละตาม ครับ เห็นไหมพี่น้อง เลาะไปเลาะไป ต้นน้อยต้นนั้นนี่ก็ เลาะไปก็เลาะมาอยู่จังซี่ล่ะพี่น้องนี่ นี่ครับเห็นบ่พุ่น เลาะไปเลาะไป โอ้ฮ้อนฮ้อน นี่มึงดู เลาะไปก็เลาะมาอยู่จังซี่ล่ะพี่น้องนี่ นี่ครับเห็นบ่พุ่น เลาะไปเลาะไป โอ้ฮ้อนฮ้อน นี่มึงดู ครับเลาะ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  อันนี้คือการไล่ ไล่การเลาะ คือไล่การเลาะนะครับ เลาะไปทางไหนบ่พุ่น มาหาเลาะวงบักม่วงพี่น้องมันเป็นไดมันโลนบ่มันฮ้อนเนี่ยมันมันสิโลนบ่กะบางสิแก้กะแก้ได้พี่น้อง ย่างขามยาก ต้นน้อยมันก็ อยู่ต่ำต้นน้อยล่ะพี่น้อง ต้นใหญ่มันก็ออกหลายต้นน้อยก็ออกน้อยโอ้ยมันคือไก่เถอะพี่น้องฮ้อน เออเลาะอยู่นี่นี่นี่ เลาะย่างขามยาก ต้นน้อยมันก็ อยู่ต่ำต้นน้อยล่ะพี่น้อง ต้นใหญ่มันก็ออกหลายต้นน้อยก็ออกน้อย ตามอายุงานนั่นละตาม ครับ เห็นไหมพี่น้อง เลาะไปเลาะไป ต้นน้อยต้นนั้นนี่ก็ เลาะไปก็เลาะมาอยู่จังซี่ล่ะพี่น้องนี่ นี่ครับเห็นบ่พุ่น เลาะไปเลาะไป โอ้ฮ้อนฮ้อน นี่มึงดูเด็ดอกนี่ครับเอาสำนีละพี่น้องครับผมเอาเอาเอาสำนีละไปไป ย่างขามยาก ต้นน้อยมันก็ อยู่ต่ำต้นน้อยล่ะพี่น้อง ต้นใหญ่มันก็ออกหลายต้นน้อยก็ออกน้อยไปโจจะจับมัน กากซากอยู่นะพี่น้องกากซากอยู่โอ้ยครับผมมึงดู ต้นน้อยๆเด้เนี่ยพี่น้อง ต้นน้อยๆครับโอ้ยมันคือไก่เถอะพี่น้องฮ้อน เออเลาะอยู่นี่นี่นี่ เลาะผม นี่แหละ เห็นว่าครับน้อยๆก็จับครับ แต่เบิ่งนี่เพียงพี่น้องมันตัวน้อยๆครับพวกเขาครึ่งหนึ่งขวางครึ่งหนึ่งพุ่น กะสิย่างสุดตั้งพุ่นกะไก่อยู่เด้ สุดป่าอ้อยทั้งพุ่นทั้งไตพุ่น อ่ะกะสิย่างไปทั้งพี่กะถนนอยู่พุ่น อันจับมันก็จับอันโลนมันก็โลน ปกติมันแหละครับเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอันทุ่มจับก็จับ พ่อตายว่าแล้วพี่น้องอืมครับ ต้นนี้แหละครับ ต้นเป็นเพียงไหนเป็นตะลอบ่ที่ห่อไปแล้วก็ห่อครับ รอไปทั้งพุ่นรอไปทั้งพุ่นรอไปทั้งพุ่น รอไปทั้งพุ่น อืมรอไปทั้งพุ่นจะได้ป่ะนี่ไปโจจะจับมัน กากซากอยู่นะพี่น้องกากซากอยู่โอ้ยครับผมมึงดู ต้นน้อยๆเด้เนี่ยพี่น้อง ต้นน้อยๆครับที่แก้ก็แก้หลาย มาหารอเบิ่งบักม่วงเนาะครับพี่น้องครับผมก็อ่ามื้อนี้บ่ไปใส่ดอกมื้อนี้ย่างรอเบิ่งแต่ต้นม่วงครับ มันเริ่มที่ออกสีเหลืองแล้วได้บาดนี่มันนี่ต้นไข่เติบอยู่นี่ อันนี้ต้นไข่เติบเลาะไปเลาะไปพี่น้องเลาะไปเลยครับ เลาะไปเลยเลาะไปเลยครับ ครับ มันเป็นสี่ละได้ดอกนี่ครับเอาสำนีละพี่น้องครับผมเอาเอาเอาสำนีละไปไป ครับ แล้วย่างเข้าไปเลาะไปเลาะไปนะครับ เลาะไปเลาะไปเด้อพี่น้องเอ้ยเห็นบ่สัน อันน้อยใหญ่ก็มีอันน้อยน้อยมันก็เริ่มหักต้นนี่ละมึงดูพี่น้อง เลาะก็เลาะอยู่น้ำมันนี่ละนี่นะครับครับครับ เลาะไปเนาะเลาะไปครับพี่น้องเลาะเลาะไปเลาะป้าเลาะไปอยู่นี่ละ ตามอายุงานนั่นละตาม ครับ เห็นไหมพี่น้อง เลาะไปเลาะไป ต้นน้อยต้นนั้นนี่ ตามอายุงานนั่นละตาม ครับ เห็นไหมพี่น้อง เลาะไปเลาะไป ต้นน้อยต้นนั้นนี่ ข้างพุ่นก็ขามทงหน้าไปว่ายังไปให้ปักม่วงให้พุ่นก็ตั้งไปหอดถนนไปได้พี่น้อง มันมันไหลตบไหลเตามันไก่มันนี่เอาต้นไก่ไก่นี่ก็ออกแล้วนั่นน่ะ บ่ละธรรมดาเลยให้น้อยทำนั้นก็ออกครับ นี่ต้นนี้ละมึงดูพี่น้อง เลาะก็เลาะอยู่น้ำมันนี่ละนี่นะครับครับครับ เลาะไปเนาะเลาะไปครับพี่น้องเลาะเลาะไปเลาะป้าเลาะไปอยู่นี่ละ ไง เนาะ ไม่ไงเนาะพี่น้องครับผม แซงนี่เป็นยังไง แซงนี่ก็เป็นยังไงพุ่นครับเป็นตัวเลาะเบิ้งอยู่ดอกพี่น้องเลาะเบิ้งอยู่เนาะ ตามอายุงานนั่นละตาม ครับ เห็นไหมพี่น้อง เลาะไปเลาะไป ต้นน้อยต้นนั้นนี่ก็ออกแล้วนั่นน่ะ บ่ละธรรมดาเลยให้น้อยทำนั้นก็ออกครับ นี่ ครับเลาะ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  อันนี้คือการไล่ ไล่การเลาะ คือไล่การเลาะนะครับ เลาะไปทางไหนบ่พุ่น โอ้ยต้นไข่เติบอยู่นี่ อันนี้ต้นไข่เติบเลาะไปเลาะไปพี่น้องเลาะไปเลยครับ เลาะไปเลยเลาะไปเลยครับ ครับมันเป็นสี่ละ ครับเลาะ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  อันนี้คือการไล่ ไล่การเลาะ คือไล่การเลาะนะครับ เลาะไปทางไหนบ่พุ่น ต้นนี้ละมึงดูพี่น้อง เลาะก็เลาะอยู่น้ำมันนี่ละนี่นะครับครับครับ เลาะไปเนาะเลาะไปครับพี่น้องเลาะเลาะไปเลาะป้าเลาะไปอยู่นี่ละ มาหาเลาะวงบักม่วงพี่น้องมันเป็นไดมันโลนบ่มันฮ้อนนี่มันมันสิโลนบ่กะบางสิแก้ก็แก้ได้พี่น้อง ตามอายุงานนั่นละตาม ครับ เห็นไหมพี่น้อง เลาะไปเลาะไป ต้นน้อยต้นนั้นนี่ ข้างพุ่นก็ขามทงหน้าไปว่ายังไปให้ปักม่วงให้พุ่นก็ตั้งไปหอดถนนไปได้พี่น้อง มันมันไหลตบไหลเตามันไก่มันนี่เอาต้นไก่ไก่นี่ก็ต้นนี้ละมึงดูพี่น้อง เลาะก็เลาะอยู่น้ำมันนี่ละนี่นะครับครับครับ เลาะไปเนาะเลาะไปครับพี่น้องเลาะเลาะไปเลาะป้าเลาะไปอยู่นี่ละ ต้นนี้ละมึงดูพี่น้อง เลาะก็เลาะอยู่น้ำมันนี่ละนี่นะครับครับครับ เลาะไปเนาะเลาะไปครับพี่น้องเลาะเลาะไปเลาะป้าเลาะไปอยู่นี่ละ ครับ แล้วย่างเข้าไปเลาะไปเลาะไปนะครับ เลาะไปเลาะไปเด้อพี่น้องเอ้ยเห็นบ่สัน อันน้อยใหญ่ก็มีอันน้อยน้อยมันก็เริ่มหัก ต้นนี้แหละครับ ต้นเปิ้นเปียงไหนเป็นตะเลาะบ่ มาหารอวงบักม่วงพี่น้องมันเป็นไดมันโลนบ่มันฮ้อนนี่มันมันสิโลนบ่กะบางสิแก้กะแก้ได้พี่น้องอันนี้รอนี่ไปนะ รอไป